โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ดุมตัวใหญ่
ได้ไหมได้ไหม
ตัวใหญ่
ยกมายกมา เอ้ยโชว์ โชว์ เอ้ย หันหน้าหน่อยเอ้ยโอ้ไงครับ
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
พี่แจ็คเรา อ๋อ
โดนกัดขาดแล้ว
โอ้โห ติดจนตายอ่ะ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราจะพาทีมงานไป ตกปลานะครับที่ ท่าเรือสัตหีบ เราไปดูความสนุกของ ทีมงานนะฮะ ข้างในสวยยังไงฮะ ความรู้สึก
ยากครับ
สุดยอดพี่แดงครับ
แน่นอนครับแน่นอนเลยครับ
พี่แคทยุทธยาครับ
ครับสุดยอดครับ
สุดยอดเดี๋ยวเราไปตามดูข้างในว่า
เป็นยังไงครับ
เราพาไกด์
ครับ
มาด้วยแล้วก็พาเกส
ครับ
จากเจแปนมาด้วยนะฮะมีทั้งหมด6ท่านนะครับ
ครับ
เยี่ยมครับ ถ้าไม่ได้ปลาครับเรามีอวนครับ แหอยู่ในถุง
กำลังทำสมาธิ อะไรนะน้อง
ดีนะครับ เมาครับเรียบร้อยเลยนะครับ บอกแล้วไม่เชื่อนะครับ
ฮะ
ไม่ถึงรอบแล้วครับ ยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์ไม่ถึงรอบแน่
ฮะ เอ้ยยังอยู่ครับพี่ ตอนนี้ดูข้างหลังเรือนะฮะ ไต่ครับเป็นไงบ้างเอ่ย เมาขึ้นเนาะ
ขึ้นครับ
วันนี้โกแจ็คพามากับ
วันนี้ได้ สองตัวแล้วครับปลาเก๋าหนึ่งแล้วก็ปลากระบอกหนึ่ง
2 ตัวนะมากับไต่สมชายด้วยนะครับ พี่หนุ่มครับพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างเอ่ย
สบายดีครับผม
สบายดีที่ ได้มานะ
มาปากน้ำโพ น้อง
สำหรับท่านนี้นะฮะหันหน้ามานิดนึงครับ พี่อันครับ บอกท่านผู้ชมหน่อยครับวันนี้ถึงเราจะปลอมตัวมาแต่เราตกได้กี่ตัวครับวันนี้ครับ3ได้ปลาอะไรครับปลาสากปลา
สมมติ ทำนอนได้นะครับผม
3ตัวเนาะ
อากาศสามตัวเขานอนเย็นสบาย
สำหรับวันนี้ฮะท้องฟ้าแจ่มใสนะครับตอนเมื่อเช้าเนี่ยเรามาจากอยุธยาฝนตกกันนะครับ
ใช่ครับ นี่คลื่นแรงมากเลยครับ
เราห่างจาก ปากอ่าวนะฮะประมาณ10 กิโลเมตรถูกต้องไหมตอนนี้นะฮะน้ำลึกประมาณ40 เมตรนะครับ ปลาส่วนใหญ่เป็นปลา สากแล้วก็ปลา เก๋า ปลาโจ๊นะฮะ ไอโซ เอาไปทำ
ขายดิบแล้ว ซาซิมิ
ซาซิมินะฮะ ได้กี่ตัวครับวันนี้ครับ
วันนี้ได้3ตัวเหมือนกันครับ
3 ตัว
ได้โซะตัวเล็กตัวหนึ่ง
โซตัวเล็กตัวหนึ่งความรู้สึกเป็นไงครับบรรยากาศของ
อยากมาอีกครับ
อยากมาอีกนะฮะ
ใช่ครับ ก็เห็นคุยกันไว้ว่าจะมาอีกสัก2 วัน 1 คืน
2 วัน 1 คืนนะฮะเราจะออกทริปกลางคืนนะฮะเราจะมาได้เหมือนกันภาคกลางคืนนะครับ
ใช่ได้หมึก
แล้วก็มาฉลองเรือของสายสมชายเรือใหม่ด้วยใช่ไหมครับนะ10 ล้านเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะทำทริปกันสนุกแค่ไหน นี่ครับเรามารู้จักกับไต่สมชายนะฮะไต่สมชายก็เป็นเจ้าของเรือตัวนี้นะฮะแล้วก็พาพวกเรามาเที่ยวทริปสนุกวันนี้นะครับ
เรือลำใหม่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวลงวันนี้ลงแล้ว
นะฮะ
รอชมลำใหม่
ได้ครับเป็นไต่ที่น่ารักมากนะฮะแล้วก็ทำอาหารอะไรอร่อยให้เราได้ทานกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู เกสนะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ วันนี้เป็นว่าสั่งได้กี่ตัวครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราได้กี่ตัวนะครับ นี่ส่วนใหญ่ปลาที่เราตกได้นะฮะ เป็นปลาสากนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 30 40ตัวโหเยอะมากเลยนะครับฝีมือใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
สนุกดีครับ
สนุกดีนะฮะ เราออกมาตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ได้มาตกปลาจริงนะครับ ความตั้งใจมาสูงสุดเลยฮะ ไกลังสุเดทรีอ๋อฟรอน กายซังก็เป็นโอพจนะสำหรับการตกปลานะฮะ มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีการตกปลาที่สวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ชิโร่นาซังครับ today five or four number <laughs> one ใช่ไหมครับ number one <laughs> สวัสดีซังครับ today โอ้ห้า สนุกไหมครับวันนี้สนุกไหมฮะสนุกนะครับ Please enjoy this event.
Yeah.
Thank you very much ครับ ไปดูฝั่งขวานะครับ อันนี้คือปลาหมึกเหยื่อที่เราใช้ในการตกปลานะครับ นี่มาดู my boss
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับกระโตซัง today ฮะ
กี่ตัว
<laughs>
มีเยอะ
มีเยอะได้กี่ตัวครับตอนนี้
มากกว่า10
อ๋อ
ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวตัวนี้น่าจะใหญ่นะครับ เพราะว่า เรามาน้ำลึกแล้วนะครับ
โอเค
กระโตซังชอบไหมครับ
ชอบชอบ
ชอบโอ้ thank you much ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกหลังจากเราออกจากหมายที่หนึ่งมานะฮะ ตัวแรกใครจะได้เอ่ย
ないね、これ50メートル以上あるんじゃない？
วันนี้ทะเลค่อนข้างจะแรงนะฮะ คลื่นลมแรงมากสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้เซกนะซังลังจะได้ นะครับ น่าจะเป็นปราสาทอ๋อเทสได หลุดไปแล้วไม่เป็นไรฮะ <laughs> แล้วเขากลับมาก็ท่าทางคงจะอ้วกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ขอขึ้นไปพักผ่อนกันฮะ เรามาดูว่าปลา ตัวแรก ใครจะได้ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวพี่น้องครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ความฝันกับความจริง
ครับ ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ